ย แตกไปแล้ว ทั้งคนพาลและทั้งคนที่เป็นบัณฑิตก็ดี ย่อมขาดสูญพินาศไปสิ้น หลังจากตายไปแล้วย่อมบ่มีอย่างอีก ภิกษุกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอธรรมทั้งหลายจนของพระผู้มีพระภาคเถิดขอพระผู้มีพระภาคจงทรงแสดงธรรมนั้นเถิด พระผู้มีพระภาคก็กล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่า เมื่อรูป นั่นแหละมีอยู่ เมื่อเวทนานั่นแหละมีอยู่ เมื่อสัญญาเมื่อสังขารและเมื่อวิญญาณนั่นแหละมีอยู่ และเพราะถือมั่นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั่นแหละ เพราะยึดมั่นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นแหละ คือเมื่อขันธ์ห้านั่นแหละมีอยู่เพราะถือมั่นขันธ์ห้านั่นแหละเพราะยึดมั่นขันธ์ห้านั่นแหละ จึงเกิดทิฏฐิขึ้นว่าทานบ่มีผล การบูชาบ่มีผล ดังนี้ เพราะกายสลายทั้งคนพาลทั้งบัณฑิตก็ย่อมขาดสูญ พินาศสิ้นหลังจากตายไปแล้วย่อมบ่มี สี่ร้อยหกพระพุทธภาคก็ กล่าวคำอุปมาว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเที่ยงหรือบ่เที่ยง ภิกษุก็ตอบว่าบ่เที่ยงสิ่งใดบ่เที่ยง ก็ เป็นสุขหรือเป็นทุกข์พระพุทธ พระผู้มีพระภาคก็กล่าวพระภิกษุทั้งหลายก็กล่าวว่าเป็นทุกข์ พระผู้มีพระภาคจึงกล่าวว่า สิ่งใดบ่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ก็บ่ควรไปยึดมั่นสิ่งนั้นเมื่อไป เมื่อบ่ยึดมั่นสิ่งนั้นแล้วเราก็จะบ่มีทิฏฐิเกิดขึ้นว่าทานบ่มีผลการบูชาบ่มีผล เพราะกายสลายแล้วทั้งคนพาลและบัณฑิตย่อมขาดสูญพินาศ หลังจากตายไปแล้วย่อมบ่มีดังนี้ ทิฏฐิอย่างนี้จึงบ่มีแก่พวกเขาเมื่อพวกเขาบ่ยึดมั่นขันธ์ห้านั้น เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็เหมือนดังรูปนั่นแหละ บ่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา แม้แต่สิ่งที่พวกคนเห็นแล้วฟังแล้วทราบแล้วรู้แจ้งแล้วถึงแล้วแสวงแล้วใคร่ครวญแล้วด้วยใจสิ่งนั้นก็บ่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวน เป็นธรรมดาบ่ควรยึดมั่นสิ่งนั้นจึงบ่มีทิฏฐิว่าทานบ่มีผลการบูชาบ่มีผล พระผู้มีพระภาคกล่าวว่าอริยสาวก เมื่อละความสงสัยในฐานะหกเหล่านี้แล้วจึงชื่อว่าเป็นอันละความสงสัยแม้ในทุกข์ในทุกขสมุทัยในทุกขนิโรธและในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เมื่อนั้นอริยสาวกนี้เราจึงเรียกว่าเป็นพระโสดาบันมีความบ่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า กโรโตสูตรว่าด้วย อกิริยะทิฏฐิ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ณ นครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า เมื่ออันใดมีอยู่เพราะถือมั่นอันใดเพราะยึดมั่นอันใด จึงมีทิฏฐิเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า เมื่อบุคคลทำเอง ใช้ให้ผู้อื่นให้ทำ ใช้ผู้อื่นให้ทำ ตัดเองใช้ผู้อื่นให้ตัด เดือดร้อนเองทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เศร้าโศกเองทำให้ผู้อื่นเศร้าโศก ลำบากเองทำให้ผู้อื่นลำบาก ดิ้นรนเองทำให้ผู้อื่นดิ้นรน ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ตัดที่ต่อ ปุ้น บ่ให้เหลือ ทำโจรกรรมในเฮือนหลังเดียว ซุ่มอยู่ที่ทางเปลี่ยว ทำสู้กับ ภริยา หรือเมียของเขา กล่าวเท็จคือกล่าวคำบ่จริง เป็นผู้ทำ ผู้ทำบ่ชื่อว่าทำบาป ผู้ทำนั่นบ่ชื่อว่าทำบาป แม้หากผู้ใดจะ ใช้ เครื่องจักรซึ่งมีคม โดยหอบ เหมือนมีดแถ หรือมีดโกน สังหารเหล่าสัตว์ในปฐพีนี้ ให้เป็นลานเป็นกองมังสะอันเดียว บาปที่มีการทำเช่นนั้นเป็นเหตุ ย่อมบ่มีแก่เขาทั้งหมด บ่มีบาปมาถึงเขา แม้หากบุคคลจะไปถึงฝั่งขวาแห่งแม่น้ำคงคา ฆ่าเองใส่ผู้ในฆ่า ตัดเองใส่ผู้อื่นตัดเดือดร้อนเองทำไมผู้อื่นเดือดร้อน บาปที่มีการทำเช่นนั้นเป็นเหตุย่อมบ่มีแก่เขาบ่มีบาปมาถึงเขา แม้หากบุคคลจะไปถึงฝั่งซ้ายของแม่น้ำคงคาก็เหมือนเดียวกัน ให้ทานเองให้ผู้อื่นให้ทาน บูชาเองใส่ให้ผู้อื่นให้บูชา บุญที่มีการทำเช่นนั้นเป็นเหตุย่อมบ่มีแก่เขา บ่มีบุญมาถึงเขา บุญที่เนื่องด้วยการให้ทาน การทรมานอินทรีย์ ความสำรวม การกล่าวคำสัตย์ บ่มีแก่เขา บ่มีบุญมาถึงเขา ภิกษุเหล่านั้นก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมทั้งหลายเป็นของ พระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคเป็นรากฐานขอจงทรง บรรยาย ธรรมนั่นเถิด พระผู้มีพระภาคจึงกล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่า เมื่อรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นแหละมีอยู่ เพราะถือมั่นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นแหละ เพราะยึดมั่นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นแหละ จึงเกิดทิฏฐิอย่างนี้ว่าเมื่อบุคคลทำเองใช้ให้ผู้อื่นทำให้ บุญที่เนื่องด้วยการให้ทานการฝึกฝนอินทรีย์การสำรวมการกล่าวคำสัตย์บ่มีแก่เขา บ่มีบุญมาถึงเขา เมื่อเวทนาเมื่อสัญญาเมื่อสังขารเมื่อวิญญาณ มีอยู่ก็เหมือนกัน เพราะถือมั่นวิญญาณเพราะถือยึดมั่นวิญญาณ หรือว่าเพราะ ถือมั่นขันธ์ห้าหรือเพราะยึดมั่นขันธ์ห้านั่นเอง จึงเกิดทิฏฐิ ว่า เมื่อบุคคลทำเองใช้ผู้อื่นทำบุญที่เนื่องด้วยการให้ทานการฝึกฝนอินทรีย์การสำรวมกล่าว การกล่าวคำสัตย์บ่มีแก่เขาบ่มีบุญมาถึงเขาดังนี้ พระผู้มีพระภาคก็กล่าวว่าสี่ร้อยยี่สิบแปด คำอุปมาเรื่องขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเที่ยงหรือบ่เที่ยง ภิกษุตอบว่าบ่เที่ยงกันบทสิ่งใดบ่เที่ยงที่นั่นก็เป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นก็มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา บ่ควรยึดถือสิ่งนั้น ถ้าเมื่อยึดถือสิ่งนั้นยึดมั่นสิ่งนั้นแล้วจะมีทิฏฐิว่าเมื่อบุคคลทำเองใช้ผู้อื่นทำและบุญที่เนื่องด้วยการให้ทานการฝึกฝนอินทรีย์การสำรวมการกล่าวคำสัตย์บ่มีแก่เขา บ่มีบุญมาถึงเขา อย่างนั้นแหละ ถ้าเขาบ่ยึดถือมั่นจะบ่มีทิฏฐิอย่างนั้น แม้แต่ว่าสิ่งที่บุคคลเห็นแล้วฟังแล้วทราบแล้วรู้แจ้งแล้วถึงแล้วแสวงหาแล้ว ใคร่ครวญแล้วด้วยใจสิ่งนั้นก็บ่เที่ยงเหมือนกันเป็นทุกข์และมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาเฮาก็บ่ควรยึดมั่น ถ้าเฮายึดมั่นแล้วจะมีทิฏฐิว่า จะมีทิฏฐิว่าบุคคลทำเองใช่ให้ผู้อื่นทำ หรือกรรมที่บุคคลทำแล้วบ่มี บุญที่เนื่องด้วยการให้ทานการฝึกฝนอินทรีย์การสำรวมการกล่าวคำสัตย์บ่มีแก่เขา บ่มีบุญมาถึงเขา ดังนี้ พระพุทธเจ้ากล่าวว่า ฟังก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อใดและอริยสาวกละความสงสัยในฐานะหกเหล่านี้ จึงชื่อว่าเป็นอันละความสงสัยในทุกข์ในทุกขาสมุทัยในทุกขานิโรธ และในทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา เมื่อนั้นแลอริยสาวกนี้เฮาจึงเรียกว่าเป็นพระโสดาบันมีความบ่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า เหตุสูตร ว่าด้วยอเหตุกะทิฏฐิ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ณพระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถาม ภิกษุทั้งหลายว่าเมื่ออันใดมีอยู่เพราะถือมั่นอันใดเพราะยึดมั่นอันใด จึงมีทิฏฐิเกิดขึ้นว่า บ่มีเหตุบ่มีปัจจัย เพื่อความเศร้าหมองแห่งสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายหาเหตุบ่ได้หาปัจจัยบ่ได้ ย่อมเศร้าหมองเอง บ่มีเหตุบ่มีปัจจัย เพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายหาเหตุบ่ได้หาปัจจัยบ่ได้ ย่อมบริสุทธิ์เอง บ่มีกำลังบ่มีความเพียร บ่มีเหื่อแหง หรือเรี่ยวแรงของบุรุษ บ่มีความบากบั่นของบุรุษ สัตว์ทั้งปวงปานะทั้งปวง ภูตทั้งปวงชีวะทั้งปวง ล้วนบ่มีอำนาจบ่มีกำลัง บ่มีความเพียร แปรเปลี่ยนไปตามภาวะแห่งความแน่นอนและความบ่แน่นอนเท่านั้น ย่อมเสวยสุขเสวยทุกข์ในอภิชาติ ทั้งหกเท่านั้น ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นของพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคกล่าวว่า เมื่อรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นแหละมีอยู่ เพราะถือมั่นและเพราะยึดมั่นรูปเวทนาสังขารวิญญาณนั่นแหละ จึงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่าบ่มีเหตุบ่มีปัจจัย แล้วพระผู้มีพระภาคก็อุปมาเหมือนอย่างเก่า เกี่ยวกับขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณถามภิกษุว่าเที่ยงหรือบ่เที่ยงภิกษุตอบว่าบ่เที่ยงสิ่งใดบ่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์และมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา เฮาบ่ควรยึดถือสิ่งนั้นถ้ายึดถือสิ่งนั้นแล้วเฮาก็จะมีทิฏฐิว่าบ่มีเหตุบ่มีปัจจัย สี่ร้อยสามสิบ แม้แต่สิ่งที่บุคคลเห็นแล้วฟังแล้วทราบแล้วรู้แจ้งแล้วถึงแล้วแสวงหาแล้วใคร่ครวญแล้วด้วยใจสิ่งนั้นก็บ่เที่ยงเหมือนกันพระพุทธเจ้ากล่าว สิ่งนั้นบ่เที่ยงแล้วก็เป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาบ่ควรไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งนั้น ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งนั้นแล้วจะมีทิฏฐิเกิดขึ้นว่าบ่มีเหตุบ่มีปัจจัย ย่อมเสวยสุข เสวยทุกข์ในอภิอภิชาติทั้งหกเท่านั้น ถ้าเฮาบ่ยึดถือเฮาก็จะบ่มีทิฏฐิอย่างนี้ พระพุทธภาคกล่าวว่าฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดแลหากอริยสาวกละความสงสัยในฐานะหกเหล่านี้แล้ว จึงเป็นอันว่าละความสงสัยแม้ในทุกข์แม้ในทุกขสมุทัย แม้ในทุกขนิโรธแม้ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เมื่อนั้นอริยสาวกนี้เราจึงเรียกว่าเป็นพระโสดาบันมีความบ่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้เป็นเมืองหนา มหาทิฏฐิสูตรว่าด้วยมิจฉาทิฏฐิ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ณ พระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคก็กล่าวเหมือนเดิม คือกล่าวว่าเมื่ออันใดมีอยู่เมื่อถือมั่นอันใด หรือเมื่อเพราะยึดมั่นอันใดจึงเกิดทิฏฐิขึ้นว่า สภาวะเจ็ดกองนี้บ่มีผู้ใดทำ บ่มีแบบอย่างอันผู้ใดทำบ่มีผู้ใดเนรมิต บ่มีแบบอย่างอันผู้ใด เนรมิต บ่มีแบบอย่างอันไผเนรมิต เป็นสภาพบ่มีผลตั้งอยู่มั่นคงเหมือนเสา เหมือนภูเขาเหมือนยอดภูเขาตั้งอยู่มั่นคงเหมือนเสาระเนียด สภาวะเจ็ดกองนั่นบ่หวั่นไหวบ่แปรปรวนบ่เบียดเบียนกันและกัน บ่อาจให้เกิดสุขเกิดทุกข์แก่กันและกัน สภาวะเจ็ดกองเป็นแนวใดคือกองดินกองน้ำกองไฟ กองลม สุขทุกข์ และชีวะ สภาวะเจ็ดกองนี้บ่มีผู้ใดทำบ่มีแบบอย่างอันผู้ใดทำ บ่มีผู้ใดเนรมิตบ่มีแบบอย่างอัน ไผเนรมิตเป็นสภาพยั่งยืน ตั้งอยู่มั่นคงเหมือนยอดภูเขาเหมือนเสาระเนียด สภาวะเจ็ดกองนั้นบ่หวั่นไหวบ่แปรปรวนบ่เบียดเบียนกันและกัน บ่อาจให้เกิดสุขเกิดทุกข์แก่กันได้ แม้ผู้ใดจะเอาสตราอาวุธ อย่างคม ตัดหัวกัน ตัดคอกันตัดหัวกันแล้ว ก็บ่ชื่อว่า มีผู้ใด ปลงชีวิตผู้ใด หรือบ่มีผู้ใดฆ่าผู้ใด บ่ได้ชื่อว่าผู้ใดฆ่าผู้ใด เป็นแต่ อาวุธสตราสอดเข้าไปตาม ช่องระหว่างเจ็ดกองเท่านั้น อีกอันนึง กำเนิดที่เป็นประธาน หนึ่งล้าน สี่แสนหกหมื่น หกร้อยกำ หกพันกัมหกร้อยกัมห้าร้อยกัมห้ากัมสามกัมหนึ่งกัมกึ่งหนึ่งกัมครึ่ง ปฏิปทาหกสิบสอง อันตระหกสิบสอง อันตระหกสิบสองกับหกสิบสอง อภิชาติหก ปริสภูมิแปด อาชีวะสี่พันเก้าร้อย ปริภาสกสี่พันเก้าร้อย นาค นาควาสสี่พันเก้าร้อย อินทรีย์สองพันนรก สามพัน ระโสธาตุสามสิบหก สัญญีคันเจ็ด อสัญญีคันเจ็ดนิคันทะคันเจ็ด สภาวะทิพย์เจ็ดมนุษย์เจ็ด ปีศาจเจ็ด สระเจ็ดประวุธใหญ่เจ็ด ประวุธเจ็ดร้อยเทวะใหญ่เจ็ดเหวน้อยเจ็ดร้อย มหาสุบินเจ็ดสุบินเจ็ดร้อย มหากัป แปด แสน สี่หมื่น เหล่านี้ ทั้งคนพาลและบัณฑิต เร่ร่อนท่องเที่ยวไปแล้วจะทำที่สุดทุกข์ได้ ความหวังว่าเฮาจักอบรมกรรม ที่ยังบ่อำนวยผล ให้อำนวยผล หรือเฮาสัมผัสถูกต้องกรรมที่อำนวยผลแล้ว ทั้งพาลและบัณฑิตเร่ร่อนท่องเที่ยวไปแล้วจักทำที่สุดทุกข์ได้ ความหวังว่าเฮาจักอบ อบรมกรรมที่ยังบ่อำนวยผลให้อำนวยผล หรือเฮาสัมผัสถูกต้องกรรมที่อำนวยผลแล้วจักทำให้สุด สุดสิ้นด้วยศีลด้วยพจน์ ด้วยตบะหรือด้วยพรหมจรรย์นี้ บ่มีในที่นั้น สุขทุกข์ที่ทำให้มีที่สิ้นสุดได้ สุขทุกข์ที่ทำให้มีที่สิ้นที่สิ้นสุดได้ เหมือน ตวงของให้หมดด้วยทนาน ย่อม บ่มีในสงสาร ด้วยอาการอย่างนี้เลย บ่มีความเสื่อมและความเจริญบ่มีการเลื่อนขึ้นและเลื่อนลง พาลและบัณฑิตเร่ร่อนไปเสวยสุขทุกข์ของ เสวยสุขทุกข์เองเหมือน กุ้มด้ายที่บุคคลขว้างไป ย่อม ขี้ หมดลงไปเอง ย่อมคาย ไม้ไปเองฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ขอพระผู้มีพระภาคจงทรง แสดงธรรมเถิด พระผู้มีพระภาคกล่าวว่า เมื่อขันธ์ห้านั่นแหละมีอยู่เมื่อรูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ นั่นแหละมีอยู่ และเพราะถือมั่นและเพราะยึดมั่น ขันธ์ห้านั่นแหละคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั่นจึงเกิดมีทิฏฐิเกิดขึ้น อย่างนี้ว่าสภาวะเจ็ดกองเหล่านี้บ่มีผู้ใดทำบ่มีแบบอย่างอันผู้ใดทำพาลและบัณฑิตเร่ร่อนไปเสวยสุขเสวยทุกข์เองเหมือนกลุ่มด้ายที่บุคคลขว้างไปแล้วก็ไม้ไปเองทั้งหมด ดังนั้นแหละ สี่ร้อยสามสิบสอง พระผู้มีพระภาคก็ทรงอุปมา ขันธ์ห้า เที่ยงหรือบ่เที่ยง ภิกษุตอบว่าบ่เที่ยงสิ่งใดบ่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์พระผู้มีพระภาคกล่าวว่าสิ่งใดบ่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาบ่ควรยึดถือสิ่งนั้นถ้ายึดถือสิ่งนั้นเราก็จะมีทิฏฐิเกิดขึ้นเรื่องสภาวะเจ็ดกองเหล่านี้ แม้แต่ สิ่งใดที่บุคคล เห็นแล้วได้ยินแล้วได้ทราบแล้วรู้แจ้งแล้วบรรลุแล้วแสวงหาแล้ว